สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้พบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยครับกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองนะครับผมนะมาเดี๋ยววันนี้ไปตะลุย PVP ผมตอนนี้มาช้านิดนึงครับเหลือ 20 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปหาหุ่นไล่กากับเจ้าสิงโตตีกันดีกว่าครับผมโอ้โหขึ้นมาหนึ่งโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยตั้งรับอยู่เฉยๆก็ขึ้นมาหนึ่งได้โอ้โหก็ชัดเจนนะครับผม เยอะเลยนะครับผมขึ้นแบบสบายๆเลยไหนดูทีมนี้หน่อยมาแจกแต้มเราหรือเปล่าเอามาตีนะผมด้วยตัวใหม่ด้วยโอ้โห เดี๋ยวรีหาเจอแล้วขอโซยคืนหน่อยนะไหนก็มีตัวใหม่แล้วขอลองคืนซะหน่อยนะครับแต่จะเจอหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงนะโอเคมาครับลองดูกันตาแรกครับผมหากันนิดนึงไม่รู้จะเจอบ้างหรือเปล่านะสัปดาห์นี้ขอแค่มาหนึ่งพอนะผมมาช้าไปด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ไล่ตีโอ้เจอเลยเว้ยทีมแรกก็เจอเลยนะครับผมแต่ว่าเอามาคู่ตัวบิน กำลังภาคพื้นผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่าต้องถอดออกไปหนึ่งตัวไม่รู้เหมือนกันนะเอาลองดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวถอดมายากลออกนะครับไปใส่ตัวของสลี่ไปนะครับผมกันบินลุยต่อครับผมมาเซตนี้แหละลองดูครับทีมนี้จะไหวหรือเปล่าเจอมูลหุ่นไล่กามืดใหม่หน่อยนะครับโอ้โหเอเลนมันโหดว่ามันวิ่งมาวิ่งเปริดวิ่งเปริดวิ่งปลอเลยโอ้โห วิ่งมาเร็วมากครับผมแบบนี้เอางานเข้าและงานเข้าตั้งแต่ตาแรกเลยแบบนี้จะได้ตบเขาหรือเขาจะตบเราเป็นขนมครับเนี่ยผมพัดออกก่อนแล้วกันนะโอ้โหเอเลนนี่มันได้ buff มาแล้วมัน โกงนะครับผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาว่าเลยโกงจริงๆแล้วยังทะลุน้ำแข็งมาอีกโอ้โหจะโกงไปไหนครับเนี่ยฮะจะเอาโกงไปถึงไหนก่อนนะครับโอ้โหแล้วโตบินดูเขาทำไม่ตายด้วยอึดเหลือเกินโตบินเขาเนี่ยอึดเหลือเกินนะโอ้โหจะอึดไปไหนโอ้โหป้อมเรานี่ลดเอาลดเอานะครับผม เละผมบอกเลยว่าเละเป็นโจ๊กแน่นอนจังหวะนี้นะครับ ป้อมแตกก่อนด้วยจากซองแล้วป้อมแตกแล้วนะครับเฮ้ยรอดเหลือ1 เปอร์เหลือได้อย่างไรโอ้โหเจอหมักลุกผลักออกไปก่อนนะครับผมเหลือ 1% โอ้ my god ทำได้อย่างไรครับเนี่ยโอ้โหขอบคุณที่ยังยืนอยู่ได้ครับหมากรุกชั่ววินาทีชั่วพริบตาสุดท้ายเกือบป้อมแตกนะครับโอ้โหรอดตัวแล้วพลิกกลับมาชนะได้โอ้โหช็อตนี้สวยงามจริงๆโอ้โหสวยตั้งแต่ตาแรกเลยพลิกเกมจัดๆนะครับผม เอาล่ะตาแรกก็อย่างสวยเลยอะตกมา2ครับผมไม่เป็นไรคะแนนอย่างเฟ้ออยู่แล้วนะตกมาช่วงคอขวดอีกหนึ่งรอบครับผมไต่กลับขึ้นไปนะไต่กลับขึ้นไปหน่อยแล้วก็เอามายากล comeback สักนิดนึงแล้วกันนะครับผมจะได้ เล่นได้ง่ายขึ้นนะตอนนี้ผมถอดตัวของอัลเบโดออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเล่นไม่ได้แล้วนะครับพอผ่านเดือนมา meta เริ่มเปลี่ยนครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งคลิปนะผมว่า meta ตอนนี้เป็นยังไงบ้างบอกได้เลยว่าโอ้โหบันเทิงจัดๆนะผมสำหรับ meta ตอนนี้นะบอกได้เลยว่าหุ่นไล่กาตัวใหม่อยู่ยาวๆแน่ครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมติด meta ชัวร์ๆแต่ว่าผ่านเดือนนี้ไปไม่การันตีแล้วกันนะครับเพราะมันไม่ได้ดุดันขนาดนั้นแล้วก็เป็นตัวเสริมทีมที่ดีไหมตอบเลยว่าดีมากครับแต่ว่าเป็นตัวหลักได้ไหมไม่ได้ครับไม่ไหวจริงๆนะเป็นตัวหลักไม่ไหวจริงถ้าหมด buff เดือนนี้มีสิทธิ์ที่จะมีอะไรหายไปได้อยู่นะครับผมสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะฉะนั้นแล้วก็การใช้งานเดือนนี้ติดยาวๆครับ meta ติดตั้งแต่วันแรกได้เลยนะครับผมบอกได้เลยติดตั้งแต่วันนี้แหละนะครับตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำนะครับผมที่ตัวใหม่ออกเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเปิดปุ๊บใส่ปั๊บปันปุ๊บปันขึ้นเจ้าดาวทันทีนะครับผมหลายทีมในระดับตำนานนะผมส่องมาเรียบร้อยแล้วนะผมแบบทันใจมากนะเร็วกว่าคนไทยอีกนะครับผมนี่อะไรนี่โอ้มีคนมาตีอีกแล้วระหว่างการเล่นซะด้วยนะไปต่อครับผมทีมนี้เจ้าดักบราวน์นะครับผมคนนี้นะตีกับเราบ่อยๆแล้วมีตัวใหม่ด้วยขอตีหน่อยละกันสักป้าบหนึ่งมาลุยครับผม let's go ครับผมบอกแน่ๆได้เลยนะครับว่าตอนนี้ meta ตัวชน trio comeback อีกหนึ่งรอบนะครับผมนะบอกไกลๆเอาไว้ในคลิปนี้แล้วกันเผื่อใครอยากจะจัดก็รีบไปจัดกันได้นะครับผมสำหรับทีมระดับ top ตำนานนะครับหรือว่าใครที่อยู่ Ring Master แล้วมีตัวครบอะไรอย่างนี้ก็จัดกันได้ครับสำหรับ meta trio ตัวชนนะครับผมบอกได้เลยว่า comeback อีกหนึ่งครั้งแล้วนะผมสำหรับอานูบิสนั่นเองนะ ก็ลองจัดกันได้บอกได้เลยว่าเล่นแล้วหนุกแน่นอนนะโอ้โหแต่ทีมนี้มันดุจัดเลยว่ะสู้ไม่ไหวแล้วนะครับผมอูพัดออกก่อนแล้วกันจากทรงและน่าจะตุยเย่นะครับทีมผมเนี่ยน่าจะตุยเย่และ เอามาตะไปนะเอามาตะดีเลนิดนึงโอ้โหแต่ปล่อยบาร็อกไม่ออกติดพันหน่วยติดอะไรวะเนี่ยปล่อยไม่ออกจริงๆเอาปล่อยได้แล้วโอ้โห พันหน่วยจากอะไรวะเนี่ยผมแพ้พันหน่วยเนี่ยตอนเนี้ยวากินี่เองโอ้โหไม่ใช่ใครอื่นวากินี่เองแล้วก็แตกนะครับผมบอกเลยว่าเราแตกนี่แหละนะเดือนที่แล้วยังสู้ได้ฉลุยอยู่เลยเดือนนี้ตุยเย่ซะแล้วนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าให้แต้มเข้าไปนะไหนดูเขาหน่อยสิเขาปรับเปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่านะครับผม ขอส่องแวบๆหน่อยๆนะครับอาจจะเป็นเอมิเลียอะไรหรือเปล่าผมจำทีมเขาไม่ได้นะ นะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้ไปต่อครับเราไม่มีเวลานะครับผมบันทึกเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้แล้วกันนะเอ้าเจอทีมเดิมแล้วขอตีอีกรอบแล้วกันนะเพื่อนนะขอบคุณมาก ไปบังเอิญนะผมอันนี้เรื่องบังเอิญนะเจอปุ๊บก็ขอตีเบิ้ลหน่อยแล้วกันนะครับผมขออภัยด้วยที่ตีซ้ำนะมันบังเอิญเจอซ้ำนะครับผมมา สักรอบไปสักรอบ เอ๊ะทีมนี้ที่เมื่อกี้เราพลิกชนะหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่นี่นะอันนี้คือทีมที่เราตีสบายๆก่อนหน้านี้นะโอเค ไปเราก็ตีไวเหมือนกันนะหนึ่งตานะผมแต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านไป 5-6 นาทีแล้วนะผมถือว่าเวลาผ่านไปเร็วมากนะก็ขนนกกำลังจะหมดพอดีเลยนะครับโอเคได้อยู่นะตอนนี้สบายๆนะครับผม ได้อยู่ครับสบายๆตอนนี้อัลเบโดไม่ไหวแล้วนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าใครใส่ตั้งรับตอนนี้น่าจะเหนื่อยนะครับถ้าไม่ใช่9ดาว max แล้วแบบว่าเกียร์จะหนักจะเต็มที่โรคข้างดีผมบอกได้เลยว่าลีกระบนนี่ไม่ไหวแล้วนะครับอัลเบโดอยู่ได้แค่2อาทิตย์สุดท้ายเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะช่วงที่ม็อบกำลังโหดนะครับผมนะ โอเคเรียบร้อยครับชนะไปนะไปกันต่อเนื่องครับผมตาถัดมากัน คนนี้อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าผมกลัวสล็อตมากเลยนะตอนนี้บอกตามตรงสล็อตนี่เริ่ม comeback กลับมาเหมือนกันสำหรับลีกมาหนึ่งคือกดไปประมาณ10ทีมแล้วผมเจอไปประมาณ7ทีมนะครับสำหรับสล็อต max 9ดาวด้วยนะไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่าต้องลองดูนะครับลองดูแล้วกันสักฟาดหนึ่งนะสักฟาดหนึ่งมา ต้องลองของหน่อยครับผมแต่ว่าจะพยายามหาโดโรธีให้ละกันนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าไม่ใช่โดโรธีดิโอ้นั่นมันตัวเซลลี่นี่สำหรับชื่อโดโรธีนะอันนี้จะต้องเป็นตัวหุ่นไล่กานะครับโอ้โหชอบจำชื่อผิดนะชอบจำเป็นมูนโดโรธีจริงๆมันคือเซลลี่โดโรธีนะส่วนมูนคือหุ่นไล่กานะตามเนื้อเรื่องนะครับผม ไหวไหมเนี่ยตาเนี้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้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 ยโอเค stun แม่นอยู่ปู่จ๋าขอบคุณมากนะขอบคุณมากเจ้าปู่สวยงามครับดันถึงหน้าป้อมเรียบร้อยครับเขาพัดออกก่อนเลยนะครับผมหลีกเลี่ยงปัญหาและเขาก็กดอะไรวะเนี่ย300หน่วยอะ1,000หน่วยนี่นะโอ้โหมี1,000หน่วยอีกแล้วตอนนี้ meta 1,000หน่วยก็เหมือนจะดีอยู่นะใครมีก็หยิบมาใช้ได้หน่อยสำหรับ meta 1,000หน่วยผมบอกเลยว่าทีมผมนี่แพ้ทางจัดๆนะเพราะว่าเป็นทีมปล่อยตัวเร็ว combo ตัวหนืดด้วยนะก็แพ้ทางจัดๆเลยครับเจอ1,000หน่วยนี่คือเดี้ยงอย่างเดียวนะครับผมยิ่งติดดีๆนี่คือแหลกนะครับเหมือนเมื่อกี้นี้ที่เจอบากินะขนาดตัวเดียวนะนั่นน่ะ ไปต่อครับผมหาทีมถัดมากันตัวใหม่อยู่ไหนเอ่ยหุ่นไล่กาจ๋าขอตีซะหน่อยเซ มีหรือเปล่าเอ่ยมาหนึ่งคิดว่าน่าจะมีกันเยอะแล้วนะสำหรับหุ่นไล่กานะครับผมจะพยายามหามาตีให้แล้วกันนะรีเรื่อยๆนะครับผมเจอสมาชิกช่องเราด้วยนะไปต่อครับผม อยู่ไหนเนาะตัวใหม่ไม่เห็นเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครเปลี่ยนทีมเลยเหรอน่าจะเปิดกันหมดแล้วนะพวกนี้นะครับผ่านมา1วันแล้วคิดว่าน่าจะเปิดกันหมดแล้วนะทำไมยังไม่มีใครใช้เอ่ยเอ็งงงใจหายากแฮะมันไปอยู่ตรงคอขวดกันนะสำหรับคนที่ใช้นะคือคอขวดตรงที่เมื่อกี้ผมผ่านมาแล้วนั่นเองนะแต่ตอนนี้ขึ้นมาสูงนิดนึงก็เริ่มจะไม่เจอแล้วกลายเป็นเอมิเรียกลับมาเยอะขึ้นด้วยนะครับผม เอมิเรียมีของดีอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมซื้อรูบี้เพิ่มนะครับผมเอารูบี้ซื้อขนสินะเอา10บี้แล้วกันนะครับผมยอมเสียนิดนึงเพื่อท่านผู้ชมมาลองดูครับ ช่วงนี้เอมิเรีย comeback มาเยอะมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเอ่ยนะเหมือนเห็นคนเปลี่ยนเอาเอมิเรียกลับมาใช้เยอะขึ้นนะผมมัน buff อะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปทดสอบ test ดูแล้วละกันนะไว้จะมาลองทำคลิปให้ท่านผู้ชมบอกละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการใช้งานนะ ตอนนี้เหมือนจะเห็นเยอะขึ้นมันโหดขึ้นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับมาลองดูแล้วกันแต่ก็ทีมไหนรอบข้างไม่ได้ดุมากก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะเอมิเรียนะครับโอเคกดแช่ไว้เลยละกันจังหวะนี้ไป Meteor ช่วยนิดนึงครับ damage ไปครับไปไปไปโอเคหายแล้วเอมิเรียเกี้ยงแล้วเหลือเรมอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่า เอเรนนี่เพียบเลยบานเลยข้ามมาไกลด้วยโอ้โห เยอะเยอะจัดเลยนะครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงเอเรนไปไหนแล้วตายหมดหรือยัง รีไวเก็บกวาดเรียบร้อยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้นะ โอ้แต่ใช้เวลาเก็บกวาดอยู่นะตัวหนึ่งเนี่ยเวลาเป็นร่าง9ดาว max นี่น่ากลัวนะสำหรับเอเลนเรียบร้อยครับชนะไปโอ้โหเหนื่อยจริงๆแต่ละตาชนะยากมากนะครับไปต่อเนื่องครับผมหาทีมถัดมาตกอีกแล้วเหรอโอ้โหตีหนึ่งได้ถึง2นะครับ อะไรจะปานนั้น ไปตีคนอื่นได้ไหมโอ้โหอยู่ตรงคอขวดแล้วมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับไปต่อครับหาต่อนิดนึง ตัวใหม่อยู่ไหนเนาะตัวใหม่ไม่เจอเลยแฮะหาตัวใหม่นิดนึงแล้วกัน รีแป๊บรีแป๊บนะผมเหลือ10 นาทีแล้วไม่รู้จะมีเวลารีได้อีกนานแค่ไหนนะ โอ้นึกว่าตัวใหม่นะผมตกใจนะเลเกนนี่เองอะไรเห็นแดงๆส้มๆนะครับไปต่อ ตัวใหม่ไม่เจอเลยฮะถ้าไม่เจอผมก็คงต้องบังคับตีทีมปกติไปนะ โอ้ทีมนี้ตัดแร่ด้วยไม่สู้แล้วกันนะถ้าทีมตัดแร่เนี่ยโอ้เจอแล้วครับผมบนปุ๊บก็มาเลยตัวใหม่ขอฟาดหน่อยแล้วกันไปลุยครับ let's go ครับผมอยากเจออีกเยอะๆเลยนะอยากรู้ว่ามันดุแค่ไหนกันเชียวแล้วก็มันยืนสู้ทีมผมไหวหรือเปล่านะอยากรู้จุดนี้แหละไม่ใช่อะไร ออกมาแล้วครับผมยืนไกลด้วยนะสำหรับตัวนี้380 จุดโอ้โหออกมาเป็นตับเลยว่ะร่างโคติดดีจัดเลยอ่ะโหดีนะไม่มี combo ตัวหนืดถ้าตัวมันมี combo ตัวหนืดนี่น่ากลัวเลยนะดีนะที่ตัวเกมมาออกไม่งั้นมันจะโกงเกินไปนะผมโอ้แต่นี่ก็โกงแล้วนะโอ้โหอะไรเนี่ยอัปเกรดธาตุเหรอทำไมเปี้ยงเดียหายเรียบเลยอะ อัปเกรดธาตุเหรอพี่โอ้โหพี่เรมโดดเปรี้ยงเดียมูฟปุ๊บหายปั๊บนะครับผมอย่างกระสังได้โอ้โห เรียบผมบอกเลยว่าช็อตนี้เรียบร้อยแตกตอนนี้เราเนี่ยแหละแตกนะครับผม เรียบร้อยโรงเรียนจีนไป เรียบร้อยไปนะชิดป้อมขนาดนี้แล้วก็อนุบิสกับมายากลบานตะไทยขนาดนี้เอาอะไรมาดันออกก่อนโอ้โหไปยอมเลย เฮ้ยตัวใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวกับฆ่าได้ฆ่าไม่ได้นะผมแต่เกี่ยวกับที่ว่าตัวมันเนี่ยปล่อยมาแล้วเนี่ยมันเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับผมก็คือเรียกไอ้ตัวอื่นๆอีก9ตัวเนี่ยโอ้โหดาบไกรทองนี่เองบวกอัปเกรดธาตุนั่นไงถูกต้องนะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมส่วนใหญ่จะเป็นเซตล่มปล่อยเร็วนี่เองโอ้โห ไอ้เจ้าคนนี้นะเราเจอบ่อยโอ้โหเจ้าคนนี้เจอบ่อยแต่เราจำมาไม่ได้เฉยๆนะรีหาต่อครับเรายังอยากบวกต่อนะสำหรับตัวใหม่รีไปเอาเจออีกแล้วโอ้โหดีเว้ยเจอบ่อยแบบนี้บอกได้เลยว่าแพ้ล้วนๆนะครับผมถ้าเจอบ่อยๆอย่างนี้นะเพราะว่าเขามีไก่ทองแม็กด้วยครับสำหรับทีมนี้ถ้าเขาเบิ้ลเรียกไก่ทองมาผมก็แตกเท่านั้นเองนะครับเอามาเราวิ่งไปเร็วไปวะเนี่ยนะวิ่งไปเร็วไปแล้วข้างหลังเสริมตามทีมไม่ทันนะครับผม แย่แล้วผมบอกเลยว่าตอนนี้แย่แล้ว โดนละเริ่มโดนละโดนกระทืบ ไปกดอมตะไปก่อนนะผมจังหวะนี้ ถ่วงเวลานิดนึงถ่วงเวลานิดนึง เบาล็อกปล่อยไม่ได้ติดอะไรโอเค300หน่วยนะโอเคโอเคดีนะไม่มีพันหน่วยนะถ้ามีพันหน่วยนี่ร้องไห้ร้องจากไว้แล้วนะครับ โอ้ยรีไวโอเค ต้องปล่อยรีไวนิดนึงนะเพราะว่าเอามาฆ่าเอมิเรียนะผมเอมิเรียนี่คือยืนกันไปตับเลยถ้าไม่มีรีไวนี่เดี๋ยวเอามาไม่ลงแล้วมันยืนเยอะๆแล้วเราสู้ไม่ได้นะ เอาไปเอมิเลียจัดการหน่อยรีไวจัดการเอาเอมิเลียออกไปหน่อยออกไปขวางทางเดี๋ยวนี้โอเคโอ้โหหายทั้งฝูงเลยทีเดียวหายแผงหายแผงเลยนะครับผมเรียบร้อยแตกสวยงามสวยงามได้อยู่ไก่ทองแม็กเราก็ชนะได้อยู่นะ ได้จะได้ เจอโดโรธีนี่ขึ้นอยู่กับทีมรอบข้างล้วนๆเลยนะครับผมถ้าทีมรอบข้างไม่ได้ดีจ๋าๆเราก็ชนะสบายๆนะแต่ถ้าทีมรอบข้างเขาดีมากเราก็ซวยไปนะครับผมบอกได้เลยขึ้นอยู่กับทีมรอบข้างเลยนะครับผมสำหรับ Ranger ตัวใหม่ตัวนี้นะใช่แล้วใครมีแนะนำว่าต้องรอบข้างดีนิดนึงนะครับผมโอ้โหเจออีกแล้วแต่ทีมนี้ไม่ไหวจริงไอตัวนี้แม็กนี่ผมสู้ไม่ได้นะสู้ไปยังไงก็แพ้ผมไม่ได้ test อะไรกันเลยนะเอาไปต่อครับหารีนิดนึงนะครับผมเวลาไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะครับรีบรีหน่อยไปครับไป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  go go โอเคมากว่าจะหาเจอเลือดตาแทบกระเด็นนะผมแล้วรอบนี้เจอร่าง9ดาว max แล้วด้วยเอาลองของนะบอกได้เลยว่าแพ้ชัวร์ๆนะครับไป3นาทีสุดท้ายตบคนนี้แหละนะครับผมสู้ไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่าอยากตีอ่ะมีอะไรเปล่านะครับผมแต่ว่าขอหลีกมา1ได้ไหมนะขอไม่อยู่หลีกมา2ได้เปล่าเพื่อนนะได้โปรดเถอะ please ไปลองดูเท่าไหร่เท่ากันนะครับผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วจังหวะนี้นะครับโอ้โห หนืดตัวหนืดติดแล้วนะเนี่ยตัวหนืดติดแล้วนะครับตอนนี้เจอตัวหนืดแล้ว แล้วก็เอเลนมันโดดไกลไกลนะครับมายืนค้ำหน้าบ้านโอ้โห เอาแล้วไงหยาบแล้วผมบอกเลยว่าเริ่มจะหยาบหยาบผมพัดออกก่อนดีกว่าเอาชัวร์นะครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดี เฮ้ยพัดหน่อยดิโอเคโอ้โหพัดช้าแบบนี้เราซวยแล้ว เราซวยแล้วบอกเลยโอ้โหแล้วทะลุอมตะมาอีกไม่ใช่ทะลุน้ำแข็งมาด้วยเอเลน หยาบคายมาก บอกเลยว่าหยาบคายมากจังหวะนี้ ยังไงดี ทำ damage คืนบ้างได้ไหมโอ้โหโดนยัดหน้าป้อมแล้วด้วยแบบนี้น่าจะ GG แล้วนะครับตัวหนึ่งติดเร็วมากทีมนี้ปล่อยตัวไวจัดเลยโอ้โหเราปล่อยตัวไม่ทันเขาเลยเกียร์เราไม่ถึงนะสำหรับการปล่อยตัวไวโอ้โหเรียบร้อยลงเยือนจีนครับผมนะกลับไปพบแพทย์กันเลยทีเดียวนะโอ้ไม่ไหวเรียบร้อยแตกนะครับผม ก็รู้อยู่แล้วนะถ้ารอบข้างโหดแบบนี้ก็โดโรธีไม่ใช่มูลหุ่นไล่กานะผมก็จะโหดมากๆนั่นเองและเรียบร้อยครับกลับขึ้นมาหนึ่งแบบเวอร์ชั่นแพ้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะร่วงลงไปอีกหรือเปล่านะครับผมเหลือตั้ง2นาทีเอาหาตีทั้งหนึ่งทีมดีไหม ถ้าตีทั้งหนึ่งทีมนี้เราจะขึ้นหรือเราจะลงวะเนี่ยนะครับไม่ชัวร์แฮะหาตีสักนิดหนึ่งละกันเผื่อมีคนมาตียังไงก็ร่วงอยู่ดีนะครับผมหรือจะรอลุ้นดีนะ หาไปถ้าระหว่างนี้เจอก็จะตีซะหน่อยละกันถ้าไม่เจอก็เลยตามเลยนะครับหายากในแถวเนี้ยเจอแต่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมที่ไม่มีตัวใหม่นะ มีเจ้าสิงโตไหมโดโรธีเจ้าซีรีส์สิงโตอ่ะมีไหมครับอยากเห็นตัวนี้ก็ได้นะจะได้ตีได้นะครับผม ตัวใหม่อ่ะตีหมดนะครับผมจังหวะเนี้ย โอเคในเมื่อหาไม่เจอก็อยากลองขอตีทีมนี้ได้ไหมทีมนี้เขาแปลกกว่าชาวบ้านนะผมเพราะว่ามีร่าง ultra 2ตัวนะแล้วก็มี slot hyper max เฉยๆด้วยนะมาแปลกเหมือนจะเล่นทางตัดแร่กับพันหน่วยนะครับผมเพราะว่าพันหน่วย2ตัวนะตัดแร่2ตัวนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูอ้าว reset ลีกเรียบร้อยครับอดตีเลยนะครับผมเอาไม่เป็นไรนะไม่รู้โดนตีหรือเปล่าตอนนี้รอลุ้นเอาอย่างเดียวแล้วครับผมว่าจะมาหนึ่งหรือมาสองครับเพราะว่าอยู่ปริ่มมากโดนตีหนึ่งทีร่วงทันทีนะครับผมแต่ว่าเขาบังคับ reset ลีกแล้วไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยช่วงที่ผมรีหาอยู่นี้นะผมจะมีคนมาตีหรือเปล่านั่นเองนะถ้าตีคือร่วงทันทีนะผมแล้วก็ต้องดูด้วยว่าตานั้นที่เขาตีเนี่ยนับคะแนนทันหรือเปล่าถ้านับคือผมร่วงถ้าไม่นับคือผมรอดและจบ master หนึ่งแบบปริมๆนั่นเองนะอันนี้ต้องรอลุ้นแล้วละกันนะครับผมนะโอเคฉะนั้นก็เดี๋ยวไปรอรับชมผลลัพธ์เลยละกันนะครับผม
A few moments later.
โอเคมาครับผมเข้าเกมมาในอีก1วันเลยนะครับผมนั้นแล้วเดี๋ยวไปดู PVP กันนิดนึงมาครับดูซิจะจบลีกอะไรกันเอ่ย โอ้มาหนึ่งนะผมตอนสุดท้ายไม่มีคนมาตีครับรอดตัวไปนะผมรับ220 ruby ไปโอ้โหปริมมากเกือบร่วงเลยนะครับผมแต่ว่าก็ร่วงอยู่ดีนะครับผมเมื่อ reset ลีกแล้วนะครับก็น่าจะโดนกระทืบนะผมโดนกระทืบจริงด้วยนะก็เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับผมโอเคอย่างน้อยก็ได้220 ruby กันไปนะผมนะถือว่า mission complete นะผมเพราะว่าเรานี่มี mission คือไปหาตัวใหม่ไล่ตีกันนะผมสำหรับหุ่นไล่กานะก็บอกได้เลยว่าถ้าทีมรอบข้างโดยรวมโหในตัวมันโกงเลยนะสำหรับตัวใหม่นะแต่ถ้าทีมรอบข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้แบกทีมจ๋าขนาดนั้นก็อาจจะใช้งานมีปัญหาด้วยเพราะว่าความบางของมันนั่นเองนะคล้ายๆกับมูเยลลี่เป๊ะๆเลยนะแต่ว่ามันมีดีกว่ามูเยลลี่ตรงมีร่างโคลนบวกโคลนเพื่อนนั่นเองนะก็เลยดูดีกว่าหลายขุมนะครับผมนะแล้วก็ยืนไกลกว่าด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ผมใครจะเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีละกันนะผมขอให้ได้ขอให้โดนครับไม่ว่าจะเกียร์หรือ Ranger นั่นเองนะผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย